สวัสดีค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์ค่ะ วันนี้แม่ควานก็มาใส่ปุ๋ยนะคะ มาใส่ปุ๋ยหญ้านะคะ ที่ปลูกไว้ในนาของเรานะคะ จะแบ่งไว้สักนาหนึ่งเพื่อจะได้ปลูกหญ้าให้ยายนวลนะคะ นี่นะคะ นี่หญ้าที่ปลูกรุ่นใหญ่นะคะ รุ่นก่อนนะคะ นี่จะสูงแล้วนะคะ ที่ปลูกรุ่นก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่ที่ปลูกรุ่นก่อน พอเรามีพันธุ์นะคะ มีพันธุ์ก็เสริมทีละนิดทีละนิดนะคะ ที่ดูเหมือนจะไม่สม่ำเสมอกันนะคะ บางจุดก็กำลังจะปลูกนะคะ นี่นะคะ แม่ควานวันนี้มาใส่ปุ๋ยนะคะ นี่คือปุ๋ยของเรานะคะ นี่ปุ๋ยนะคะ นี่ปุ๋ย นี่ปุ๋ยของแม่ควานนะคะ นี่แม่ควานจะโรย นี่นะคะ แม่ควานจะโรยใส่นี่นะคะ บางจุดก็กำลังจะปลูก บางจุดก็ขึ้นนิดๆหน่อยๆนะคะ เพราะพันธุ์เราไม่มีงบนะคะ เรามีนิดๆหน่อยๆก็มาเสริมเข้าทีละนิดๆหน่อยๆนะคะ นี่นะคะ ท้องทุ่งนาอันเขียวขจีนะคะ นี่นะคะ นี่แม่ควานจะส่งให้ดูนะคะ ทางนี้ก็จะปลูกก่อนนะคะ นี่ทางนี้จะปลูกก่อนนะคะ นี่ก็ถัดมาก็ทางนี้นะคะ ถัดมาก็ทางนี้ ทางนี้ก็ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่จะมีรุ่นเล็กรุ่นใหญ่ผสมผสีกันไปนะคะ นี่นะคะ นี่ก็กำลังจะปลูกนะคะ นี่แม่ควานได้พันธุ์มานิดๆหน่อยๆ อันนี้ก็กำลังจะปลูกนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรนวลจันทร์นะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามด้วยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นี่กำลังขึ้นนะคะ กำลังขึ้น อันนี้รุ่นเล็กนะคะ ทางนู้นรุ่นใหญ่นะคะ เรามีพันธุ์ทีละนิดนิดหน่อยหน่อย เราก็มาเสริมเอานะคะ เพราะแม่ควานไม่มีงบเลยนะคะ ที่เหลือจากถ้าต้นยาวก็จะตัดให้ยายนวลครึ่ง เอามาปลูกครึ่งนะคะ ยายนวลก็จะกินยอดตรงลำต้น แม่ควานก็จะเอามาปลูกนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ นาข้าวก็เขียวขจีแล้วนะคะ ข้าวก็ขึ้นมากแล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศยามเช้าที่ท้องทุ่งนานะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวมาส่องดูข้าวกันนะคะ นี่นะคะ นี่คือข้าวของเรานะคะ นี่ข้าวนะคะ ตรงนี้จะแปลกกว่าที่อื่นนะคะ ตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันถี่ ชาวบ้านเขามาขอ พันธุ์ แม่ควานก็เลยให้เขา ทีนี้เขาปลูกเอาต้นเหมือนกับต้นกล้านะคะ เขาปลูกเอาแล้วเขาก็ซ่อมให้นะคะ นี่นะคะ นี่เขาจะซ่อมให้ตรงที่เขาปลูก เขาถอนเอาไปนะคะ เพื่อไปซ่อมแซมของเขานะคะ เพราะแม่ควานปีนี้หว่านได้ถี่พอสมควรนะคะ หว่านได้ถี่มากนะคะ หว่านได้ถี่พอสมควรนะคะ นี่นะคะ ครึ่งนาหนึ่งนี่ ครึ่งหนึ่งเราจะปลูกหญ้านะคะ อีกครึ่งนี้เราก็จะใส่ข้าวนะคะ ตรงที่โคกนะคะ ตรงน้ำแม่ควานก็จะหว่านหมดนั่นเลยค่ะ นั่นนะคะ ข้าวปีนี้สวยนะคะ ข้าวปีนี้ธรรมดา ตรงนี้จะมีแต่หญ้านะคะ แต่ปีนี้แม่ควานหว่านถี่นะคะ หว่านถี่ หว่านถี่ไปหน่อยก็เลยขึ้นสวยนะคะ มีแต่ต้นข้าวนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสระกันนะคะ สระของแม่ควานนะคะ แม่ควานสระขุดมาหลายปีแล้วตื้น แต่แม่ควานก็ยังไม่มีงบที่จะขุดลงอีกนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ ที่ช่วยมาให้อาหารที่อยู่ทั้งที่สามสาวแล้วก็อยู่กับน้องพร้อมทรัพย์นะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านที่เข้ามาช่วยเหลือและให้กำลังใจนะคะ นี่นะคะ จะถ่ายมุมสูงนะคะ นี่จะเป็นคันแทนานะคะ นี่คันแทนานะคะ นี่แม่ควาญก็หวังพึ่งตัวนี้แหละค่ะ ต่อ เพราะที่สวนของเราก็เกือบจะหมดแล้วนะคะ ถ้าให้กินจริงๆ นะคะ ไม่เหลือนะคะ แต่คือว่าได้สับปะรดจากท่านผู้เมตตาทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือก็เลยพอประทังประเทกันไปนะคะ นี่นะคะ ถ้ากินจริงๆ ไม่เหลือนะคะ อาทิตย์หนึ่งก็จะหมดเกลี้ยงแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ก็จะหมดทางสวนก็จะอาศัยอยู่ตรงนี้บ้างนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ จะเป็นสระนะคะ สระน้ำเล็กๆ ของเรานะคะ ยังตื้นอยู่นะคะ แม่ควาญไม่มีงบนะคะ ถ้ามีงบแม่ควาญก็จะขุดลงอีกนะคะ เพื่อให้ได้สมบูรณ์อย่างน้อยๆ เราไม่มีปลา เพราะมันจะเป็นที่เนินบ้างนะคะ ปลาก็ไม่ค่อยจะมีอาศัยอยู่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าน้ำมันจะแห้งเร็วนะคะ น้ำแห้งเร็ว พอหมดฤดูเกี่ยวข้าวน้ำนี่ก็จะแห้งเลยนะคะ เพราะเป็นสระตื้นนะคะ สระตื้นสระเล็กๆ ของเรานะคะ ทางริมข้างๆ แม่ควาญก็จะปลูกหญ้าเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะ แม่ควาญก็จะปลูกหญ้าไว้เหมือนกันนะคะ แม่ควาญก็จะปลูกหญ้าไว้ เผื่อว่าฉุกเฉินขึ้นมา แม่ควาญก็ได้อาศัยมุมนั้นบ้าง มุมนี้บ้างนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตรงที่เขาขุดเป็นทะเลสาบกันนะคะ แม่ควาญจะพูดยังไงดีค่ะ เขาว่าเขาจะขุดเป็นหนองน้ำใหญ่นะคะ เพราะว่าแถวที่เขาขุดนี้นะคะ คือเป็นแถวที่เราเลี้ยงช้างทำมาหากินสมัยก่อนนะคะ เลี้ยงช้างหาหน่อไม้ขุดมันนะคะ สมัยก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวนี้เขามาขุดทำเป็นเหมือนกับเป็นหนองใหญ่ๆ เลยนะคะ เขาเรียกอะไรก็ไม่รู้นะคะ แม่ควาญก็เรียกไม่เป็นนะคะ ขุดเป็นเหมือนกับทะเลสาบอย่างนั้นเลยค่ะ จำลองนะคะ นี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ มองไปไกลๆ เห็นแมคโครเลยนะคะ นู่น นี่นะคะ นี่นะคะ นี่แมคโครนะคะ นี่แหละทำเล นี่ตรงยายนวลที่ผูกนะคะ เหลือแต่ตอไม้นะคะ เหลือแต่ตอไม้นะคะ ตรงยายนวลผูกช้างที่ผ่านมาไม่ถึงเดือนหรอกค่ะ แค่เดือนที่ผ่านมาเดือน 2 เดือนนี่แหละค่ะ นี่เหลือแต่ตอไม้นะคะ เห็นไหมคะ นี่แถวนี้แหละค่ะ ที่เป็นที่เลี้ยงช้าง แล้วก็หาหน่อไม้แล้วก็ขุดมันของพวกเรา แต่เดี๋ยวนี้จะกลายเป็นทะเลสาบแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่จะกว้างใหญ่มากนะคะ แต่ก็เขาก็ทำไปก็เพื่ออนาคตของพวกเราเหมือนกันแหละค่ะ เพื่อจะได้มีน้ำไว้ใช้ ได้หาปลาค่ะ มีน้ำไว้ใช้ หาปลา เขาจะขุดเป็นหย่อมๆ แต่เขาก็ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเสร็จเป็นรูปเป็นร่างไปแม่ควานจะมาถ่ายให้ดูอีกนะคะ นี่นะคะ นี่มีแต่รถเขาเลยค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นแมคโครนะคะ เป็น 10 คันเลยนะคะ นี่เพราะว่าจะเป็นหนองใหญ่มากนะคะ นี่แหละแถวนี้แหละค่ะ เป็นที่ของพวกเราชาวบ้านที่อาศัยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายกัน แต่เดี๋ยวนี้ก็หมดแล้วนะคะ หมดแล้วเหลือแต่แบบนี้แหละค่ะ นี่แหละค่ะ นี่นะคะ นี่อนาคตของเราก็จะได้มีน้ำไว้ใช้ ก็ดีได้อย่างเสียอย่างเหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ช่องแม่พรพังนวลจันทร์นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะคะหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งกำลังใจนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้แม่ควานพังนวลจันทร์ด้วยนะคะ คลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ